ถ้าวันหนึ่งก้าวขึ้นไปเป็นโค้ชเนี่ยอยากจะเป็นโค้ชสไตล์ไหนครับหรือว่าโค้ชคนไหนที่แบบชอบที่สุด
เออวิธีการทำทีมอะไรเงี้ยเออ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 
อ่าครับ
มาโน่มาโน่
สไตล์มาโน่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เอ้ยดีผมชอบผมก็ชอบ
อืม
พูดถึงผู้ชายคนนี้ครับมาโน่
อ่า
โพลกิ้งครับซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ในการมาคุมบังเหียนทีมชาติไทยเรียกว่ารับเผือกร้อนเลยแหละ
ถ้านี่มันกับอ่ะพี่เตี้ยก็ก็อาจจะเหมาะสมแต่พี่เตี้ยอยู่ชลบุรีไงพี่เข้าใจปะ
ถูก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 
พี่เตี้ยก็รู้จักเด็กไทยเยอะนะดึงได้
ใช่
อืม
ตอนเนี้ยถ้ามองนะไม่มีใครละ
ก็มีมาโน่ โพลกิ้ง
สองคนถูกไหมเพราะมาโน่ว่าง
เพราะ
อืม
สามเดือนในการที่เราจะไป
มา
เอ เอฟ เอฟ เพราะถ้าใช้โค้ชที่เป็นโค้ช import เข้ามาไม่รู้จักนักฟุตบอลไทยวันนี้ความเหมาะสมเนี่ยผมผมได้พูดแล้วว่ามาโน่เองเหมาะสมตรงนี้
ด้วยช่วงเวลาถูกต้อง
แต่คนนี้ตอบคำถามได้ดีกับผมแน่นอนเพราะอยู่กับมาโน่มาหลายปีมาก
ครับ
นะครับเขาเป็นคนยังไงเขาเล่นเกมยังไงเนี่ยตอบให้คุณผู้ชมได้รับรู้หน่อยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขาเขาบุกลืมหลังจริงไหมเขาเล่นสองสามห้าจริงหรือเปล่าหรือว่าหนึ่งหนึ่งแปด
ไม่ไม่
หนึ่งหนึ่งเก้าอะไรเงี้ย
พี่พี่มนต์ชอบพูดว่า I like attack
เฮ้ยเขาพูดเองไม่ใช่ผมพูดผมมีคลิปเขาอยู่
ใครเป็นคนพูด
มันเป็นคนพูดเลยไอ้มาโน่
ตอนไหนพี่
มันให้สัมภาษณ์ตอนที่มันคุมไอ้เนี่ยออสตาออสตาก่อนมันไปก่อนมันไป
จริงเหรอ อ๋อ มันกวนหรือเปล่ามันไม่ได้พูดจริงจังอะดิพี่
มันมันนั่งนั่ง ท่านี้ท่านี้นะนั่ง I like attack
ชอบ อ่ามัน
I like attack
ไม่ผมว่ามันชอบกวนด้วยแหละ
อ่า
แล้วก็ตีข่าวกันมั่วอะไรเนี่ย
มันพูดเองเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เออ
อ่าแล้วคราวนี้พูดถึงมาโน่หน่อยยังไงเขาเขาเป็นคนยังไงเขาเขาละเอียดจริงไหมเขายังไงฮะ
คือนอกสนามอ่ะเขาเหมือนพี่น้องเขาเหมือนเพื่อน
อืม
อืม
อ่าแต่ในสนามในการซ้อมอ่ะคุณภาพมาก่อน
อืม
กระชับคุณภาพสนุกปนไปด้วยความเหนื่อยล้าทุกคนมาด้วยด้วยเขาเรียกเก่งหมดเลยอะ
อืม อืม
หลายๆทีมพี่อย่าลืมนะ
อืม
จะทำยังไงให้จะปรุงแต่งให้มันได้กลมกล่อมให้มันเข้ากัน
อืม
ผมว่าผู้ชายคนนี้เหมาะนะ
เหมาะ
เหมาะนะ
คือคือต้อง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 แยก detail หน่อยจากที่พูดมาถึงมาโน่
ยังไงบ้างพี่ว่ามา
ละเอียดเขาละเอียดยังไง
หลังบ้านพร้อมอ่าเขาต้องมากับทีมงานที่หัวร้านอ่ะหลุยลูอิสอะครับลูอิสอ่ะก็เป็นคนวิเคราะห์ที่ค่อนข้างละเอียดนะ
อ่า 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 อ่าเป็นเป็นเป็น
มันเป็นเป็น
video analysis
วิดีโอ video analysis ที่คอย
อ่า อ่า
scout
อ่า
ตัวผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามได้ละเอียดแล้วบอกงานบอกงานหลังบ้านละเอียดมากจะส่งคือทุกคนก่อนเกมสักวันสองวันก็จะมีการบ้านอย่างเงี้ยมาให้
อืม อืม
มาให้ทุกตลอดเลย
อืม
แล้วมาข้อบกพร่องคุณตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
อืม
อ่าจะไม่จี้ในสนามเยอะ
ครับ
เอามาทำการบ้านหลังบ้านมา
อ่า
เอาคุณจะต้องไปเพิ่มนี้นะ
อ่า
โอเคโอเควันนี้เราเล่นอย่างเงี้ยเราจะไปลุกเขาอย่างเงี้ยเขาจุดอ่อนตรงนี้นะคุณก็พยายามทำ
อ่า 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 ตรงนี้
ตรงนี้บางคนต้องการความสวยงามแต่ฟุตบอลเป็นวิธีการที่จะต้องเอาชนะเขาไงพี่สรุปแล้วตกลงจะเอาสวยงามหรือจะเอาชนะ
อืม ใช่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  อ่า
ถ้าชนะด้วยสวยงามด้วยโคตรเก่งเลยนะ
ใช่อันนี้
มันก็ perfect สุกหมดอ่ะ
มันจริงไหมผมได้ยินมา เขามีปรัชญาอยู่คำเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยนะไม่มีอะไรยาก แค่ยิงให้เยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามพอ
ถูกต้อง
<laughs> โอ้ถูกต้องด้วย
เขาเขาเขาอย่างนี้จริงใช่ไหมเขาเขาพูดอย่างนี้จริง
ถูกต้องถูกต้อง คือเขาเรียกอะไรนะ ด้วยความที่ใช้ตัวรุกเยอะ ตัวรับมันก็เหลือประมาณเซนเตอร์สองคน
อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สไตล์ของมาโน่เล่นถูกไหมพี่สามคน
ครับ ครับ
สามคน แต่
ครับครับ
แต่การซ้อมของของของเขาก็มีรูปแบบในการซ้อมที่จะรับมือกับไอ้สามคนนี้ เหลือมึงสามคนแล้วจะทำยังไง พี่จำตอนที่ผมแบบโดนนำสามหนึ่งแล้วกลับมาชนะสี่สามบ้างดิงั้นบ้างดิ
ไอ้อย่างนั้นเราก็มีไอ้อย่างนั้นเราก็มีแต่แต่ในมุมมองในมุมมองของหลายๆคนรวมถึงพี่ด้วยนะตรงๆเลย
โอ้ย อ่าครับครับ
ก็คือ ในมุมมองเขามองว่ามาโน่เองเนี่ย เป็นประเภทลุกอย่างเดียวแต่ปิดเกมไม่เป็น
อืม
หมายความว่าสกอร์นำอยู่ กำลังแบบเนี้ยนำอยู่สามหนึ่งสี่หนึ่ง แทนที่มึงจะปิดเกมมึงกลับไปใส่เขาอีกแต่มึงโดนสวนหงายหลังอะไรเงี้ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหม
อืม
เขามองว่าถ้าปิดเกมอะโอเคปิดเกมจริง แล้วถ้าโดนล่ะ
อ่า
กลับกัน คือเขาอาจจะว่าเอายิงเพิ่มยิงเพิ่มยิงเพิ่มก็ยิงแต่คือหลังบ้านก็ต้องรัดกุมนิดนึงของเขาก็เหลือสามคนแต่บางทีมันจริงๆบางทีก็โดนสุดวิสัยนะพี่เอาจริงๆนะ
อ่า ก็ยิงไป ผมได้ข่าวว่าคุณบางทีแบบอยู่แบบแนวหลังเนี่ยคุณคุณเป็นมิดฟิลด์นะแต่คุณไปยืนข้างหลังแล้วคุณหันหลังไปเนี่ยเหลือไอ้มิก้าคนเดียวจริงไหม
ใช่ใช่ ใช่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  คือบางทีมัน มันพื้นที่ข้างหลังมันเยอะนะพี่เข้าใจไหมพอมันโดนพื้นที่ปุ๊บไอ้นูก็วิ่งหน้าเราก็ถอยหลังไม่ทันมันก็ฟุตบอลอะ
อืมอืม เออ
ไลฟ์สไตล์คนแต่คือถ้ามันถามตอนนี้ผมว่ามันก็เหมาะอะเหมาะเหมาะเลยแหละตัวตัวเหมาะที่สุดเลยอะ
อืม กับทีมชาติ
ทีมชาติแล้วมีมือขวาอย่างพี่เอ็กซ์ที่แบบ
อ่า
วัชพล
อ่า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 
ที่คอยกระตุ้นน้องที่คอย ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้น้องอยากพยายามโชว์ศักยภาพอะ
อืม
มาโน่พูดไทยได้นะเนี่ยแต่เขาไม่ยอมพูดนะ
อ่า เอาเหรอ
อย่าไปหลอกด่าเขานะ
จริงป่ะ
ใช่ผมชอบอำเขาตลอดนะระวังนะ
เออ นี่ฟังไว้นะใครเจอมาโน่มึงจะไปด่าภาษาไทยนะมึง
เออเขามีครูสอนภาษาไทยของเขาด้วยนะระวังนะ
ซีซัวไม่ได้นะถามมันคำเดียว
ว่า
ไปพัดพงไหม
เออ
จบ หรือซอยนานาเนี่ยถามได้ถามได้ถามได้คือถ้าจะคุยภาษาไทยถามอย่างนี้
อ่า
อ่า อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ผมสนับสนุนแต่คุณจะไปด่าเขา
อ่า ครับ
คุณจะไปโวยวายไปด่าคำหยาบคำคายนี่ผมไม่เห็นด้วยจริงๆจะ
ไม่ได้
อย่าด่าเลยพี่
เป็นใครก็ไม่ควรไปด่า
อ่าฮะ
ใช่อย่าด่าเลย
ไม่ควรไปด่าอยู่แล้วนะไปถามเขาแบบเนี้ยคืนนี้พัดพงไหม
ครับ อ่า
ให้กับให้กำลังใจกันเถอะเอาถ้าอยากดูบอลสนุกโอเค
ง่ายๆ มาโน่นะ
มาโน่
คราวนี้อาเซียน วันนี้ ใน เอ เอฟ เอฟ จุดเขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายของเราตอนนี้คือต้องกู้ศักดิ์ศรีเรากลับมาให้ได้
ต้องแชมป์ซูซูกิเอาง่าย
ต้องแชมป์เท่านั้น
ใช่
คิดว่าชุดนี้โดยมาโนโพกิ้งจะทำได้ไหม
ผมว่าได้
คิดมาได้
ผมว่าได้
อืม
ผมว่าได้
อืม
อย่างน้อยอะก็ไม่รู้อะผมนึกในใจได้ผู้ชายคนนี้ทำได้
มีคนทักมาในแชทบอกว่า
เชิญนะเชิญนะ
ว่าไงบ้างครับ
บอกว่าพี่มนเนี่ยนะฮะตัวดีเลยฮะชอบแซวมาโน่
อ่า ผมก็แซวผมไม่มีอะไรนี่ผมก็พูดไปของผมอย่างนั้นแหละผมก็ไม่มีอะไร
คุณนัทคุณนัท